อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับผมนิกเล่งหงพาทุกท่านมาอยู่ที่ถนนบรรทัดทองนั่นเองครับนั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่าหมูทอดยอดชายนั่นเองมาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับผมนั่นก็คือข้าวหมูทอดรวมนั่นเอง หมูสามชั้นที่นี่เนี่ยด้านนอกเนี่ยน่าจะมีการชุบแป้งหรือว่าทำอะไรมาบางอย่างเพื่อทำให้หมูด้านนอกเนี่ยมัน crispy มากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวหนังหมูของหมูสามชั้นเนี่ยไม่ได้เหนียวจนเกินไปแล้วก็สามารถเคี้ยวแล้วก็ยังมี texture ในการเคี้ยวอยู่นี่ฮะเป็นหมูสันนอกทอดนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเคี้ยวโอ้แต่นิกชอบมากเลยนะพี่เขาทอดได้แบบกรอบเกือบไหม้ จานนี้บอกก่อน50 บาทตับผัดกระเทียม60 บาท และนี่นะครับอันนี้ครับคือเล้งนะครับ3จานนี้ครับนิกสนนราคาอยู่ที่170 บาทเท่านั้นเอง เชฟของเขาเนี่ยคัดสรรวัตถุดิบได้ดี2คือพิถีพิถันในการทำ3คืออันนี้ถูกกินได้ทุกวันสาวออฟฟิศนักเรียนนักศึกษาแถวนี้มาเลยครับย่านบรรทัดทองนะครับกับหมูทอดยอดชายนั่นเองอิ่มอร่อยขนาดนี้ก็ขาดไม่ได้เลยครับใบชาตาชาตามือนั่นเองครับปิดท้ายมื้ออร่อยได้ดีมากๆเลยนะ โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยทานไปแล้วหอมปากหอมคอจริงครับสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฝากเอาไว้ด้วยกับใบชาตาชาตามือครับผมยังไม่หมดเท่านี้ยังมีผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value แล้วก็ CJ Express รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปด้วยนะครับซื้อดื่มเองเนี่ยก็ได้สุขภาพนะครับส่วนซื้อไปถวายพระเนี่ยก็ได้บุญอีกด้วยนะครับแล้วสัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อกับช่วงอร่อยยกนิ้วว่าสัปดาห์หน้านิกเล่งหงจะพาไปที่ไหนต่อนะจ๊ะเจอกันสัปดาห์หน้าจ้า